สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพนิดา นามิ่งขวัญ รหัสนิสิต 644010630 7 เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนครค่ะ คณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร หลักสูตรสัตวศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ค่ะ ค่ะสาขาสัตวศาสตร์นะคะ จะได้เรียนเกี่ยวกับสรีรวิทยาโครงสร้างของสัตว์ค่ะ ระบบสืบพันธุ์ สุขภาพและโรคของสัตว์ และก็ภายในฟาร์มนะคะ การจัดการสัตว์และการจัดการโรคค่ะ ของเราก็จะมีการเรียนการจัดการสุกร การจัดการไก่ไข่ โคนม โคกระบือ ก็ออกไปฝึกตามบริษัทหรือฟาร์มใหญ่ๆ แต่ละสถานที่ของนิสิตชั้นปีที่ 4 ค่ะ ก็จะมีการฝึกโค การฝึกสุกร ไก่ไข่แต่ละนะคะ ของสาขาเราจะมีการสัมภาษณ์เพื่อให้เด็กมีความมั่นใจแล้วก็มีประสบการณ์ก่อนที่เราจบไปและเราจะไปทำงานจริงๆค่ะ ในสาขานี้นะคะ ถ้าเรียนจบไปแล้วเราจะมีงานรองรับแน่นอนค่ะ สาขาสัตวศาสตร์นะคะ จบไปแล้วทำงานอะไรได้บ้าง ก็จะมีสัตวบาลดูแลจัดการฟาร์มแบบฟาร์มโค ฟาร์มกระบือ ฟาร์มไก่ แล้วก็ฟาร์มสุกรนะคะ แล้วก็มีนักวิชาการค่ะ จะเป็นทำงานในหน่วยงานของรัฐค่ะ จะเป็นกรมปศุสัตว์ แล้วก็มีนักวิจัยจะเป็นศึกษาพฤติกรรมสัตว์ หรือก็พัฒนาพันธุ์สัตว์เป็นต้นค่ะ